สวัสดีค่ะ ต้นไม้มงคลที่จะไปมอบของขวัญให้กับคนสำคัญวันนี้นะคะ เป็นต้นกวักมรกตนะคะ พี่นิดจะพาเพื่อนๆไปปลูกตกแต่งใส่กระถางเพื่อนำไปมอบให้ของขวัญปีใหม่ ก็ไปดูกันเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ หลายๆท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภตัวเลขนะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ ยอดฮิตยอดนิยมในขณะนี้นะคะ แถมยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้อีกด้วย หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะคะ พี่นิดก็อยากจะแนะนำต้นไม้ต้นนี้ ในเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ให้กับคนสำคัญของเรานะคะ ไปมอบเป็นของขวัญนะคะ นั่นก็คือต้นกวักมรกตนะคะ วันนี้ก็มาดูการปลูกนะคะ ตกแต่งใส่กระถางเพื่อนำไปเป็นของขวัญนะคะ เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆให้เป็นของขวัญในวันนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ ฝนตกชุกๆเขาได้น้ำรับได้รับน้ำเยอะนะคะ ทำให้ใบเหลืองพี่นิดก็ดึงออกจากกระถางแล้วก็นำมาวางไว้แบบนี้นะคะ และจุดประสงค์ของพี่นิดก็อยากจะนำมาปลูกตกแต่งให้โชว์โขดให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ ก็จะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้พอดีนะคะ ก็จะมาปลูกใส่กระถางก็มาปลูกกันเลยนะคะ ใครที่ใบเหลืองนะคะ ยกเอาวางไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใบเหลืองเกิดจากน้ำเยอะเกินไปนะคะ ยกวางไว้แบบนี้ให้เขาคลายน้ำออกไปนะคะ แล้วค่อยนำลงไปปลูกใหม่นะคะ วิธีการนะคะที่จะให้โชว์โขดโชว์หัวสวยๆแบบนี้ โชว์รากแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องยกออกจากกระถางก่อนนะคะ ให้ ประมาณ 2 สัปดาห์เขาจะขึ้นสีเขียวนะคะ ถ้ายกออกใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งก็ให้ต้นไม้ปรับสภาพได้ก่อนวางไว้ผึ่งลมแบบนี้แหละค่ะ ฉีดพรมน้ำด้านบนนิดหน่อยนะคะ ผึ่งลม ก็จะได้โขดที่สวยแบบนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ พู่กันนะคะ ปัดฝุ่นปัดดินออกนะคะ แต่งรากเพื่อที่จะลงกระถางโชว์โขดกันนะคะวันนี้ ก็ต้องตัดแต่งรากออกบ้างนะคะ รากเยอะเกินไปเราก็ตัดแต่งรากออก อันนี้ก็คือไม้ปรับสภาพได้แล้วนะคะ ช่วงที่เราเอาออกจากกระถางใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่ง นำไปโชว์โขดเลยนะคะ ยังปรับสภาพไม่ได้ก็อาจจะ เหี่ยวเฉาได้นะคะ อันนี้ก็แต่งราก อันนี้เราจะโชว์ปลูกเพื่อโชว์กันนะคะ เมื่อเขาปรับสภาพได้แล้วโดนอากาศเขาจะหัวเขาจะเขียว เขียวสวยเลยนะคะตัวนี้ ใช้แปรงนะคะ ขัดเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ รากแห้ง เศษแห้งๆนะคะ ไม่ต้องการก็เอาออกไปนะคะ ขัด ให้เหลือหัวมองเห็นหัวสวยๆนะคะ ตัวนี้ โขดนี้พี่นิดวางไว้ด้านนอกประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ อันนี้ก็จะให้หัวเขา ปรับสภาพนะคะ ให้ เขียวแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ ทั้งรากทั้งหัวทั้งโขดนะคะ ก็มีความสวยงาม คราวนี้เราจะนำไปลงกระถางกันนะคะให้หัวด้านบนเขาโชว์ขึ้นมา กระถางพี่นิดก็จะใช้เป็นกระถางแบบนี้นะคะจะนำลงกระถางกัน ก็มาดูกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นำมะพร้าวสับมาลองที่ก้นกระถางเพื่อให้การระบายน้ำที่ดีนะคะ และก็นำดินที่เราผสมเอาไว้แล้วเป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนผสมดินหมักนะคะ ผสมปุ๋ยคอกเก่าที่เราหมักเอาไว้นะคะ ก็ได้ทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะ เรื่องดินก็ไปย้อนดูนะคะ ใส่ลงไปดินก็ใส่ลงไปพอประมาณนะคะกะว่าให้หัวของกวักมรกตโชว์ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็ลองดูนะคะ ตัวนี้ใช้ปุ๋ยออสโมโคสใส่ร่วมด้วยนะคะเพื่อเวลาเรา ไม่ได้ใช้ชีวภาพ ไม่มีเวลาก็ปุ๋ยตัวนี้ก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้กับต้นไม้ของเรานะคะก็จับวางลงไปเลยค่ะ ตัวนี้จับต้นมรกตวางลงไปนะคะ กวักมรกตก็ ดูตามความเหมาะสมนะคะ ให้มีความพอดี อาจจะให้เขาโชว์ขึ้นขนาดไหน อันนี้เอาที่เพื่อนๆเห็นว่าสวยงามเลยนะคะ เนี่ยมองไปก็คือจะสวยละนะคะ ก็ให้มีความพอดี แล้วเราก็จะนำ ดินใส่ลงไปด้านข้างนะคะ ใส่แล้วก็กดลงไปด้านข้าง เมื่อใส่ดินเสร็จนะคะ เราก็จะมีทรายก็ใส่ทรายทับลงไปอีกทีก็ได้นะคะทรายเขาจะมีความละเอียดนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วก็จะเรียบร้อยความแน่นของเขาเมื่อ เราใส่หินแม่น้ำลงไปตัวนี้นะคะ ก็จะ ไม่เลอะเทอะนะคะ จะมองดู เรียบร้อยนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมารดน้ำนะคะ น้ำที่จะใช้รดก็แนะนำ ถ้าใครมีน้ำยาเร่งรากนะคะ จะเป็นสูตรไหนก็ได้ประมาณ 1 ช้อนชา ใส่ลงไปในบัวแล้วลดลงไปนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้รากแข็งแรงนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าใครมีก็เพื่อเติมเสริมให้รากมีความแข็งแรงก็ผสมน้ำลดลงไปที่ต้นกวักมรกตนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้นไม้มงคลต้นกวักมรกตนะคะ จะมอบเป็นของขวัญคนสำคัญ หรือจะปลูกเอาไว้ชื่นชมเองก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ต้นไม้มีความสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พินิจนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมาปลูกต้นดูดเงินเพื่อเป็นของขวัญในวันปีใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้กวักมรกตต้นไม้มงคลก็ สำหรับพินิตยาก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไม้มงคลจะเป็นตัวไหนแบบไหนนะคะ ก็รอติดตามนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ